สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะครับ ของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานพื้นดวงชะตาให้กับชาวธาตุน้ำ10 ใบนะครับ ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะครับ เป็นไพ่ใบพลังงานใบแรก ในวันเวลาที่ เราอาจที่จะเดินออกมากับความรู้สึกแปดถ้วยความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจ ความไม่เติมเต็มการหันหลังให้กับใครบางคน เพื่อเดินหน้าสู่โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆของเราแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่8เหรียญเนี่ยเหมือนมีพลังงานแห่งการทุ่มเทความเอาใจใส่ความพยายามที่ทำเพื่อใครสักคนนะเป็นพลังงานแห่งการกลับมาคิด การกลับมาทบทวนหรือมีคนที่รู้สึกถึงความโดดเดี่ยวรู้สึกถึงความอ้างว้างก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางสิ่งดีๆเข้ามานะครับ หรือการไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในแรงอธิษฐานของคุณนะครับอดีตที่ผ่านมามีไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกกับความรู้สึกที่พังก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของสามเหรียญการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างในตัวของตัวเอง การวางจุดหมาย การวางเป้าหมายการคิดวิเคราะห์ต่างๆในตัวของคุณก็ได้นะครับ การกลับมาพักผ่อนการกลับมาดูแลที่ตัวของตัวเอง มีคนที่มีไพ่แห่งความคิดถึง ความโหยหา The Moon เป็นพลังงานแห่งความคิดถึง เป็นพลังงานแห่งความเศร้า เป็นไพ่แห่งความเสียใจนะ อาจที่จะมีพลังงานของคนที่รู้สึกถึงความ ที่ เสียใจกับความรู้สึกที่เขาทักเคยทำผิด ไปก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมานะ เป็นไพ่ของ อยากในความคิดอาจที่จะมีไพ่ของการที่อยากที่จะได้รับความมั่นคง การที่ทุ่มเทไปด้วยกัน การที่เหมือนลงหลักปักฐานไปด้วยกันนะครับ Queen of Pentacles การเห็นคุณเห็นค่า เป็นไพ่พลังงานของการดูแลทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนหรือการวางเป้าหมายการวางแบบแผนนิ่งและมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานของอนาคต นะ มีพลังงานของการที่อาจที่จะมีคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ 10 ไม้เท้านะครับ เป็นไพ่ของการที่ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของไพ่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของชาวธาตุน้ำนะครับ หรือเป็นความที่ทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้ มีคนที่หนักอยู่คนเดียว ไม่ได้แคร์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่เราอาจที่จะมีพลังงานของทางเลือกในการทำความเข้าใจ และผลลัพธ์ที่ได้ตามมา มีโอกาสและทางเลือกให้คุณเลือก เยอะนะครับ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาหรือเป็นผลแห่งการที่เราจะเลือก ที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะ เป็นไพ่พลังงานของโอกาสและทางเลือกต่างๆของคุณ เป็นไพ่แห่งการปลดปล่อยพลังงานแห่งความรู้สึกความมืดความเศร้าความทุกข์ความเสียใจ ปลดปล่อยพลังงานแห่งความมืดออกไปเพื่อ สิ่งดีๆ เพื่อสิ่งใหม่ๆที่ตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของ โอทาร่า เป็นไพ่แห่งมรดกทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้น หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกในช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความเจริญรุ่งเรือง ความประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ในตัวของตัวเองนะครับ พลังงานของไพ่เซลติคอส10ใบ เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก การเดินจากออกมากับความรู้สึกการถอยออกมาเพื่อเข้มแข็งในตัวของตัวเองนะ เพื่อความเข้มแข็งของคุณ หรือมีการที่เราอาจที่จะถอยออกมาเพื่อดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งอะที่ทำให้เราผิดหวัง ที่ทำให้เราเศร้า ที่ทำให้เราเสียใจกับความรู้สึกที่อาจที่จะเคยจับได้การโป๊ะแตกเป็นมือที่3แทรกกลางระหว่างกันมาก็ได้นะครับ หรือไม่มีพลังงานแห่งการที่ช่วงนี้อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่นำทางชีวิตก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของแรงอธิษฐานคำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอ กันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปในความรู้สึกต่างๆ ความมั่นคงของตัวเองอาจที่จะดูถึงความมั่นคงหน้าที่การงานในอยู่ในตำแหน่งความคิดอาจที่จะอยากที่จะได้รับความมั่นคงมากกว่านี้นะครับการอาจที่จะมองถึงเป้าหมายของเราการคิดการทบทวนต่างๆในตัวของเราเองนะครับ ในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมากับความรู้สึก มีคนที่จะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องทุกข์กับความรู้สึก ที่เราเข้มแข็งกับตัวของเราเองและการที่เรากลับมาดูแลตัวของตัวเอง การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง ความมีเสน่ห์และความโดดเด่นในตัวของคุณนะครับ ขอดูไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก่อนนะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Cup การดูแลการเอาใจใส่ตัวของตัวเอง ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ หัวใจดวงนี้คุณจะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่รู้ค่า ให้กับคนที่ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ การเลิกลากับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานของไพ่5ไม้เท้า5ดาบนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะจบกับกันออกมาเลิกลากันออกมา มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกที่ขัดแย้งซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เบื่อและกับความรู้สึกเก่าๆ เบื่อและกับความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ อย่างที่เราหวังไว้ อย่างที่เราฝันไว้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนได้ คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ทุกๆอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกาลเวลานะคุณอยู่ในกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยวันเวลาคุณยืนอยู่ในเวลาที่มันเป็นของคุณในปัจจุบันนะอาจที่จะเป็นไพ่พลังงานของปัจจุบัน ที่คุณยืนอยู่นะอดีตก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะวางแบบแผนในปัจจุบันเพื่อจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของการน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมากับความไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ Page of Cup หรือมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่ เริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของตัวเองอาจที่จะโยนกับปัญหากับความรู้สึกที่ผ่านมาโยนทิ้งไปกับความรู้สึกต่างๆของคุณความที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งนะเราทำเต็มที่แล้วกับความรู้สึกของเราแต่คนที่เราทำเพื่อเขาอะต้องเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขานะอาจที่จะมีการกลับมาดูแลตัวของตัวเองเป็นไพ่พลังงานของ3ถ้วยเป็นไพ่ของ Third Party เป็นพลังงานของการที่มีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าก็ได้นะครับเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวไม่เคย ที่จะสนใจกันไม่เคยที่จะแคร์กันในวันเวลาที่คุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองความเป็นอิสระ The Sun เป็นพลังงานของความอบอุ่นในตัวของคุณนะ ในรอยยิ้มของคุณในความสุขที่คุณจะเลือกสิ่งดีๆที่เข้ามาให้กับตัวของคุณ เป็นสิ่งดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาความประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณทุ่มเทนะครับเป็นไพ่แห่งการรักตัวเองการกอดกับความรู้สึกการดูแลการเอาใจใส่โอกาสแห่งการเริ่มต้น ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเอง แล้วมันจะมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาเริ่มต้นดูแลกันและกันนะครับเป็นไพ่ของคุย9เหรียญการเห็นคุณเห็นค่าการดูแลตัวของเราเองเป็นพลังงานของไพ่โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ในพลังงานของความมีรอยยิ้มมีเสน่ห์ที่ตัวของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการดื้อการรั้นการแอบสืบแอบส่องกันมาก็ได้นะครับมีคนที่ผิดสัญญามีคนที่ไม่ได้ชัดเจนซึ่งกันและกันนะที่จะมีไพ่ของการจัดติกเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่เราชอบจัดระเบียบและวางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าเป็นไพ่แห่งความจริงและความชัดเจนในตัวตนของคุณในความคิดของคุณอยากที่จะมีพลังงานแห่งการชัดเจนกับความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้นะครับเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆที่มือของคุณเริ่มต้นโอกาสที่ ดีๆนะเป็นไพ่ของ Eight of Pentacles นะสิ่งดีๆโชคดี โชคดีที่กำลังที่จะเข้ามานะครับเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนเราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆนะมีคนที่ ทำอะไรลับหลังหลอกลวงซึ่งกันและกัน7ดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงทำอะไรลับหลัง กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะกลับมาดูแลตัวของตัวเองในความพยายามของคุณในความทุ่มเทของคุณมีพลังงานของอนาคตอาจที่จะมีคนที่ เข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นความรักต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เข้าใจซึ่งกันและกันความมีเมตตาความเอื้ออาทรความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขซึ่งกันและกันนะครับหรือมีไพ่ของคนเก่าๆอาจที่จะมีพลังงานการกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันก็ได้นะครับแต่คุณจะดูถึงสถานการณ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานความรู้สึกนิ่งๆในความรู้สึกดูถึงความชัดเจนดูถึงความจริงใจดูถึงการที่เราจะพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันพร้อมที่จะจับมือเคียงข้างกันไปทุ่มเทและความพยายามเพื่อสร้างอนาคตไปด้วยกันสร้างความหวังความฝันถึงอนาคตต่างๆของเรากันและกันนะครับอดีตที่ผ่านมามันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ความจริงความชัดเจนที่ได้รับรู้มากับการที่เราจะเข้มแข็งกับความรู้สึกที่ตัวของเราการที่เราจะมองถึงอนาคตต่างๆความสุขที่ตัวของเราความสมหวังที่ตัวของเราโอกาสแห่งการเริ่มต้นเปิดใจกับการที่อาจที่จะยังมีกำแพงในความรู้สึกคุณอาจที่จะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครการที่เหมือนอยู่กับตัวเองและมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง นะมีพลังงานแห่งความที่เหมือนมีความพลังงานในความคิดเป็นพลังงานความมั่นคงในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณรักหรือช่วงนี้อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบต่างๆของคุณก็ได้นะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันนะครับ ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้มีไพ่พลังงานของการที่คุณเดินจากออกมากับความรู้สึกต่างๆมีคนที่คิดถึงนะอาจที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาทำให้เขารู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้ในวันที่คุณเคยเอาใจใส่ในวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขานะครับขอดูไพ่พลังงานปัจจุบัน เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ เป็นไพ่ของการที่อยากจะกลับเข้ามาขอเริ่มต้นคุณอีกครั้งหนึ่งถือสิ่งดีๆถือสิ่งมีค่าอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่เขาอาจที่จะรู้สึกถึงโอกาสที่ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันช่างน้อยเหลือเกินก็ได้นะครับคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเวลาเก่าๆคิดถึงวันเวลาเดิมๆที่เราเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัวกันพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันมีพลังงานการที่มีคนที่ปิดกั้นมีคนที่บล็อกมีคนที่มีกำแพงกับความรู้สึกหรือยังลังเลในความรู้สึก ของเขาอยู่ก็ได้นะ ความรู้สึกที่รู้สึกว่ากลัวกับความผิดหวังกลัวกับสิ่งกลัวกับการกระทำ ของเขาอีกก็ได้นะที่จะชัดเจนทางเลือกของคุณโอกาสใหม่ๆของคุณการติดต่อการสื่อสารโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองเป็นพลังงานของไพ่7ถ้วยเนี่ยโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆหรือเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะอยากที่จะทำตามความฝันของเราตามความรู้สึกของเราก็ได้นะในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณทุ่มเทกับมันจะประสบผลอย่างที่คุณหวังอย่างที่คุณตั้งใจนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องคิดถึงวันเวลาที่เราเคยสร้างอนาคตวันเวลาที่เราเคยคุยถึงเรื่องสิ่งต่างๆวันเวลาที่เราเคยแก้ปัญหาไปด้วยกันวันเวลาที่เราจับมือกันและพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดี Knight of Cups กัลยาณมิตรที่ดีนะอาจที่จะมีพลังงานของกัลยาณมิตรในช่วงนี้ก็ได้นะครับหรือมีพลังงานการหลุดพ้นออกจากคนเก่าๆอาจที่จะคนโสดอาจที่จะได้พบเจอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคู่กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของอยู่ในสายออนไลน์ก็ได้นะมาบางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆนะครับเป็นไพ่พลังงานของอาจที่จะมีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันผสมกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับเป็นพลังงานของ The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภชาวกันลัคนากันนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะเป็นพลังงานของ Six of Pentacles เป็นคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นคนที่เข้ามาคอย ให้และเป็นผู้ได้รับความทุ่มเทและเท่าเทียมยุติธรรมซึ่งกันและกันการกลับมาถือความรู้สึกของตัวของตัวเอง Queen of Cup การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในหัวใจของเราหรือกับคนเก่าๆเนี่ยเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาเป็นพลังงานของ Queen เนี่ย เป็น Queen of Cup เนี่ย Queen ถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอาใจใส่คนที่รอบๆข้างเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ดูแลและเอาใจใส่ทุกๆอย่างกับคนคนหนึ่งนะอาจที่จะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องคิดถึงคนที่เคยดูแลเขาคนที่เคย ดูแลและเอาใจใส่เขานะครับเป็นไพ่แห่งการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกับความรู้สึกการที่เหมือนตอนเนี้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาอาจที่จะรู้สึกถึงความมีกำแพงซึ่งกันและกันอยากจะติดต่อกลับมาก็กลัวคุณไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่าหรือมีพลังงานของโอกาสใหม่ๆหรือตอนนี้คุณอาจที่จะได้พบเจอคนใหม่แล้วก็ได้นะ พบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะเป็นไพ่พลังงานของ Queen of Wands เนี่ยราชินีแห่งไฟเป็นพลังงานความมีเซนส์ลางสังหรณ์ในตัวของคุณคุณจะสัมผัสทุกๆอย่างได้เพราะคุณเคยมีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาแล้วโอกาสแห่งการเริ่มต้นมิตรภาพที่ดีก็ได้นะเป็นพลังงานของการที่ เราพบเจอคู่คนที่ ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจนะครับในวันเวลาที่เดินออกมาแต่คุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกนะเป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จคุณจะไม่รีบร้อนกับการที่จะมีใครเข้ามาในความรักคุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะดูถึงการกระทำและความทุ่มเทและความตั้งใจของเขาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเคยผิดหวังเคยมีกำแพงกับความรู้สึกเคยเสียใจกับคนคนหนึ่งมานะครับเป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนอนาคตหรือเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ King of Cup เนี่ยเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเป็นคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย take care คอยเอาใจใส่นะครับเป็นพลังงานของไพ่คู่นะเติมเต็มในหัวใจกัลยาณมิตรที่ดีนะ มีไพ่พลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีพบเจอคู่คนที่เหมือนมีพลังงานความเติมเต็มเอาใจใส่ดูแลและพร้อมที่จะปกป้องไปด้วยกันพร้อมที่จะก้าวผ่านอุปสรรคและปัญหาเดินทางสู่เส้นทางของกันและกันนะครับ ถามว่าคนเก่าๆเขารู้สึกยังไงตอนนี้เขาอาจที่จะมีพลังงานของการที่คิดถึงนะคิดถึงอยากกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งอยากกลับเข้ามาขอโอกาสเป็นคู่ กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะของชาวธาตุน้ำนะครับ ขอดูไพ่พลังงานของ แนวโน้มความสัมพันธ์ของ คนที่จะเข้ามาหน่อยนะครับ ขอดูไพ่พลังงานครับ แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของ10ไม้เท้าอาจที่จะอยู่ใน สายงานเดียวกันมีพลังงานของความรับผิดชอบที่พอๆกันก็ได้นะครับความทุ่มเทและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่พลังงานของ3เหรียญเป็นคนที่อาจที่จะอยู่ในการติดต่อการค้าการขายหรือการที่เราอาจที่จะมีการกลับมาพูดคุยบางอย่างของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับในวันเวลาที่นี่เขาอาจที่จะเป็นพลังงานการแอบสืบแอบส่อง นะที่จะมีพลังงานของคนใหม่ๆว่าเขาอาจที่จะดูถึงสถานการณ์ความรักของคุณกับสิ่งที่ ตอนนี้เขาอาจที่จะรู้ว่าคุณผิดหวังในเรื่องความรักมาเขาอยากที่จะ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับสำหรับคนใหม่ๆนะ คนเก่าๆก็อยากที่จะย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดทจบเลิกลาพ่อไม่ไม่ไม่เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวของตัวเองเป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้นก็ได้นะครับหลุดพ้นแห่งการกระทำของคนคนหนึ่งเป็นพลังงานแห่งความทุกข์ความเศร้าและความเสียใจการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะมีความเป็นครอบเป็นครัว10เหรียญเงินทองที่เพิ่มพูนทรัพย์สินของมีค่าการตั้งเป้าหมายการหวังถึงอนาคตอยากการที่เราอยากที่จะมีพลังงานของการที่มี บ้านก็ได้นะ ที่จะมีพลังงานการที่มีคนที่จะเข้ามาทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับ เป็นไพ่ของคนที่ที่จะ Knight of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นคนที่ที่จะมีพลังงานการกลับมาดูแลเอาใจใส่สิ่งรอบๆตัวของเรานะครับ ความพยายามและความทุ่มเทการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่คุณอาจที่จะเป็นพลังงานของความสดใสความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณหวังไว้นะครับ เป็นพลังงานของ The Fool การเริ่มต้นที่ศูนย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองได้เสมอ ในสิ่งที่คุณอาจที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวของตัวเอง เพื่อก้าวผ่านเส้น แห่งความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่มันเศร้าไปนะมีพลังงานของ Justice ความเท่าเทียมความยุติธรรม การมองถึงอนาคต Queen of Swords ราชินี แห่งลม ราชินีถือดาบนี้เป็นไพ่แห่งการที่เข้มแข็งกับตัวเอง ถือดาบในมือของคุณกับโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้กับคนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้กับคนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปในแววตาที่เข้มแข็งในแววตาที่ชัดเจน กับความรู้สึกต่างๆของคุณก็ได้นะครับ อีกมือหนึ่งก็ตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ หรืออาจที่คุณจะเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจว่าจะให้โอกาสเขาอีกที หรือคุณจะเข้มแข็งกับตัวเองแล้ว สู่เส้นทางของเราความยุติธรรมในตัวของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของอาที่จะมีพลังงานของคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับ มีไพ่พลังงานของคิงเหรียญคนที่จะเข้ามานี่อาจที่จะอยู่ในสาย นักลงทุนก็ได้นะครับ เป็นพลังงานความอนาคตต่างๆของคุณนะ ความหวังความฝันความตั้งใจ The Empress นะคนเก่าๆคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ ในวันนี้เขาอาจที่จะรู้ค่าในวันเวลาที่สาย รู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีกัน รู้ค่าในสิ่งที่เขาอาจที่จะพลาดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไปก็ได้นะมีพลังงานของรู้ถึงผลแห่งการกระทำ ของเขาแล้วนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Judgment กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำที่คนคนหนึ่งทำไว้กับเรา ความรู้สึกต่างๆ มันอยู่ที่เราว่าเราจะ เลือกกับความรู้สึก ชัดเจนกับตัวเอง หรือการหลุดพ้นแห่งผลแห่งการกระทำของคนคนหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โอกาสแห่งการพบเจอสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะ คนเก่าๆนี้เขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเป็นอนาคตด้วยกัน วันเวลาที่เราเคยวางแบบแผน วันเวลาที่เราเคยมองข้างหน้าด้วยกันนะครับ หรือมีไพ่พลังงานของการพบเจอพรหมลิขิตบุพเพ การหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง นะ บุพเพเป็นพลังงานของคนที่พบเจอคู่คนนี้คือคนที่ใช่สำหรับกันและกัน คู่คนที่เหมือนถูกชะตาต้องชะตาซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมสัญญาร่วมกันมาก็ได้นะครับ การพบเจอ คนบางคนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เป็นพลังงานของการที่เหมือนมีพรหมลิขิตนำพาให้เราได้มาพบเจอกัน เรียนรู้และพัฒนาความรักไปด้วยกันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ เป็นไพ่ของการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย เป็นไพ่ของการอาจที่จะมีไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานของเราก็ได้นะครับอาจที่จะทำงานเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์สื่อสารต่างๆได้นะเป็นพลังงานของการจบเดทจบเลิกลา นะอาจที่จะจบเพื่อเริ่มต้นความสุขการหลุดพ้นแห่ง สิ่งต่างๆเพื่อเริ่มต้นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเป็นไพ่แห่งการประสบการณ์เรียนรู้ ประสบการณ์จะทำให้เราเติบโตกับความรู้สึกประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นทำให้เราก้าวสู่ สิ่งใหม่ๆของเราในอนาคตของเรานะครับเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นมีไพ่ของการติดแงกกับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้เป็นพลังงานความทุกข์ความทรมานก็ได้นะหรือมีไพ่ของคนเก่าๆรู้สึกถึง ความทุกข์แล้วก็ได้นะครับในวันเวลาที่คุณวิ่งตามใครสักคนหนึ่งกับไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันในวันเวลาที่คุณอาจที่จะจบทุกๆสิ่งเข้มแข็งกับความรู้สึกมีคนที่จะต้องวิ่งตามหาหัวใจของเขาวิ่งตามหาความรู้สึกของเขาก็ได้นะครับเป็นพลังงานช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วอะทำจริงคนที่ ทำทุกๆอย่างเพื่อ ที่ สู่ความเข้มแข็งของคุณนะเป็นพลังงานของความทุ่มเทหรือกับคนคนนี้อาจที่จะมีพลังงานของการที่ กลับเข้ามาทุ่มเทกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการโยนกับปัญหาความรู้สึกความที่ ชัดเจนกับความรู้สึกความยุติธรรมของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของการกลับมาถือความรู้สึกกลับมาถือหัวใจกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพลังงานความมุ่งมั่นการหลุดพ้น The Emperor Queen of Swords เป็นราชินี ถือดาบความเข้มแข็งและความเด็ดเดี่ยว กับสิ่งที่ผ่านมาก็คืออุปสรรคเหมือนสายลมที่พัดผ่านกับอุปสรรคต่างๆไปและกับความรู้สึกกับความเข้มแข็งกับความชัดเจนของตัวเอง มีไพ่พลังงานของ The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะมีพลังงานของคนที่วางแผนจะอยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎก็ได้เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะพบเจอคู่สัญญาพบเจอคู่คนที่ชัดเจนซึ่งกันและกันหรือมีพลังงานของการที่คนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่จะมีพลังงานการกลับมาเคลียร์ของความรู้สึกมีข้อตกลงอะไรกันบางอย่างเพื่อที่ จะ ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสหรือ พอแค่นี้นะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ